มาฝากไว้บอนนี่นะ
ขาด
โย่คนเอามาให้ต้องย่อเองนะพี่น้อง
นั่น
ลูก
เพพังหมดเลยติ
เอาเอาน่องให้
เขานะครับ
ได้ลูกคนเดียวกับบ่
น้องเชื่อมาได้ได้พี่น้องเลย
เดี๋ยวเขานะครับ
ของป้า
ใส่ก่อนจ้ะ
ได้ร้อยสิบห้าสอบ
อันปันในกองนั่นเลย
แม่น
ชุดก่อนได้
อันก่อนล่าสุดชุดก่อนนั่นได้เจ็ดเจ็ดสิบสี่
ร้อยสิบห้ากับเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดร้อย
เป็นเป็นเป็ดเป็น
แปด ร้อยร้อยแปดสิบเก้า
ร้อยยังยังยัง เฮ้ยไปเปิดประตูนะ เอ๊
ตื่นว่าล่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เปิดคลิปเปิดซานออกมา
ตื่นมาแค่นี้
โดยเจอลุงจอยกับปาเตอร์เพิ่นแก้ข้าวใหม่มาให้อีกแล้ว พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่คือว่าแก้มาแล้ว บอกแก้มาอย่างอีกอันนี้ อ้าหายบ่นะผู้
แกมาให้อีกเลย มาไม่ลูก
เบิ่งลิ้นจนบ่มีหม่องสิไหวแล้วโอ้ตัว
ได้หลายแท้ดิ
โดยกราบสบายดีสวัสดีพี่น้องป้ารุงเบิดสุขุสุคนเด้อ ใส่ชุดไอต้าอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยเพิ่นนั่นแล่นลงลิ้นนะไอต้าเพิ่นได้เศร้าพุ่น ปะแม่ขายของผู้เดียว อ่า นี่พี่น้องเอ้ยทางป้าป้าเพิ่นมื้อมื้อวานนี่ของไผสะป้าของป้าใหญ่บ่แบ่งมาให้น่ะ อืมเพิ่น อ่าสิบ่มีหม่องไว้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีทางป้าที่เพิ่นกู้เพิ่นยืมไปกินแล้วก็เพิ่นเอามาคืนเฮาพร้อมเนาะ แล้วก็มีทางป้าใหญ่แล้วก็ป้าเตอร์เฮาพี่น้องเอ้ยแบะอ่าบิบินมาให้เนาะเพราะว่าเฮาก็ ไปเฮ็ดซอยพร้อมพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แบ่งมาให้
โดยสบายดีพี่น้อง
โดย
มาไหมลูกมาย่อเข่ากัน
มานะแม่
อย่ามาไม่ไม่มาย่อเข่า
อ๋อมาย่อเข้าพี่ว่าไว้
ผู้คนที่ย่อนะหันช่ำหมดอ่ะ
หันได้น่ะกล้ามเนื้อเพิ่นน่ะมึงนี่โอ้
ฝนตกเมื่อกี้เนาะฉันเป็นว่านนี่เลยปั้นบ่ทัน
ย โดย โอ้เมื่อวานนี่นั่นพากันไปแจกโรงทานน่ะบอกป้าว่า ขอโจะเป็นปั้นมื้อนี้ว่าซั่นโอ้ฉันน่ะแม่นเนาะ
ฉันว่าเนาะฉันน่ะแม่น
ฉันน่ะแม่นฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ย
ดีเท่าห้าฝนแล้วก่อน
โดย ฝนตกหาสิหยุดพี่น้องเอ้ยแต่ดำเพิ่นก็เมื่อน้ำป้า
แห้งเติมได้กิน
สบายดีก่อนลูกละสบายดีก่อนไป สบายดีอู้ใส่ชุดไอตาได้สบายดีอู้เห็นคือไห้
สบายดีก่อนสบายดีก่อน อยากกินน้ำเย็น
โอ้ยอยากกินน้ำเย็นกันน้ำตู้เย็นไอ้รัดพี่ลูกละ อื
เอาน้ำเย็นให้น้องไหม
ม ไปเด้ออยากกินน้ำเย็นกันให้อ้ายสิดอก <laughs> บ่ข่อยว่ามาหยังเอาไว้พุ่นแล้วเดี๋ยวมันเบิดก็สิมากินน้ำดอกว่าซั่น
น้ำเย็น โอ้บ้าย่อใหญ่โพด ฝากไว้มาฝากไว้นี่ก่อนมันเบิด
ไหว
โดย
แล้วก่อนสิมาเอาน้ำมาลูกมา
เบิ่งสภาพลุงจอยแน่ป๊า ดเถอะ ดินลินมาแม่ดิน ดิน มาอย่ามาอย่ามาอย่ามา มาหามหามบ่เดี๋ยวหามมาสองคนมามาพี่พี่มาเอาลุงจอยแล้วสิเอามาไว้ดิ
ไปเด้อ ได้ดอกได้ดอก
ตายผูกพี่น้องเอ้ย
เขาเอาพันหอมนั่นเลยนี่เนื้อ
พันหอมบ่เอ้าเดี๋ยวข่อยสิเอาอันเมจิกมาติ๊กติ๊กไว้ซะ
โอ้ ขาว ขาวขาวเหมือนสีเท่านี่
เขานี่ก็เขา
ขาวบ่
หอม
แมงเชอสีมากกับขาวได้ที่เฮาไปแจกเมื่อวานนี่แหละปะ
หากะชีเช้านี่ข่อยก็ยังไม่ได้กินเช้ามื้ออื่นพุ่นแหละ
โดยโอ้
เขาไม่นะ
เขาไม่ทางไม่ตุ้ยกับท่านได้กินด้วยกันเฮาเอาไปแจกก่อนแล้ววะ
ดีแล้วได้บุญก่อนดิ
จักชอบจะเอามานี่
สิบ
สิบเมื่อวานเนี่ยมาจักสอบ
สิบ
ว่านี่สิบบ่
มันยังคือมาหลายแท้
ไปแล้ว
บ่ดีว่าได้หลาย
เอาหลายโพดว่า <laughs> ดีอยู่หลายๆกับพี่น้องเลยแต่ว่า
มาฝากมาฝากไว้ว่าอยู่
คุณแหน่ ฝากไว้บ่อ๋อ
โดย
ปะปะเตอร์ก็เก่งๆเลยพี่น้องเลย ยกรถโอ้ดูดูดู
อ่ามา
อุ๊บหักลูกเลย
อืม มา
ลูกลูก
เพิ่นเอามาให้ได้เพิ่นยังให้เพิ่นย่ออยู่พี่น้องเลยมาจากคอยสิย่อ
ลูกด่าน
คอยสิย่อเองเพิ่นเอาให้เด้เอา
เฮ้ยได้แล้ว
ขึ้นมาผากเนี่ยแบบเข่าแข้งขึ้น
ฮ่าแม่เป็นความเป็นตู้
เพิ่นเอาฝากไว้ได้เขาแพงเลยเพิ่นสิมาอันเอาแบบนี้เนาะ
มาฝากไว้แล้วอ่ะมาฝากไว้บอนนี่นะ
ขาด
โย่
เพิ่นเอามาให้ต้องย่อเองนะพี่น้อง
นั่น
เฮ็ดแล้วนะ พี่น้องมันก็ย่อไปบ่ได้
ยาม
เนาะเดี๋ยวสิอายป้าหัน
น้อยๆก็เอื้อยติ
พี่น้อยก็เอื้อยว่ะ
เอาเอาเอาย่อเข้าไป ตกแล้วบัดนี้
โอ้ขาดถูก
งั้นแม่ลูกจอย
ยับเบิดตัวบัดนี้ อย่าไปลูก
เดี๋ยวไว้หันลูก
ยัง
เนาะ
ยังบ่ได้เกี่ยวเบิดบ่
จะขึ้น
เออหากระเบิดหากระปั้นเบิดเมื่อวานเนี่ยเอาก็ได้ซั่นน่ะแม่นฝนตกห้ำ
มาใส่เด้อลูกเด้อ เดี๋ยวจะมาใส่
ได้กิ่งไม้ใกล้พี่
ก็ไปหาทานแต่ใกล้น้ำทานฉันยังขาดคอแมวกูอยู่
เออบ่ใกล้บ่
อืม
หามเอาถ้าหามเอาก็ได้ซั่น
คอยถามไก่นะไม่ตู้เพิ่นว่าอาอินเพิ่นยังคลำอยู่นะ
เออ
ถามไก่น้ำเล่า
เก้าใกล้แล้วได้เนาะ
ถามเอาเนาะเพราะว่ายันลูก
ไปพังหมดเลยติ
เอาน้องให้
ได้ลูกคนเดียวกับบ่
สองนะครับ
ขายเลยแหละว่าจุ่มมีไก่น้อยสี่ตัว
กับข้าวไหม้เนาะข้าวไหม้มันอยากนักได้พี่น้อง
แม่นแล้วเฮาขายตอนนี้ได้ราคาอยู่ดอกมันยังหนักอยู่
ท่านไปซื้อไปนะโอเคเลย เพราะว่าข้าวขาวแล้วก็นิ่ม
แม่นข้าวข้าวไหม้อ่อนตัวนี้
เออซ้อนมันเจ๊ มาเป็น
มาผากเมี่ยงจะให้เพื่อนลายไปได้มาผากไว้
ฝากไว้ร่ำสิบร่ำเช้านี่แหละ
ได้ไงเท่าไหร่เมื่อวานนี้เพิ่นปั่นบ่เปล่า
เมื่อวานนี่ปั้นได้เท่าไหร่เฮาไปป้าก่อนเด้สามพอยเตอร์เพิ่น
จอยเนาะเมื่อวานนี้ป้าลุงจอยก็ลุงใหญ่ไว้พี่น้องเลย
โดย ป้าเราไว้เฮาไปกะเพิ่นกำลังมา ตอนแม่เตอร์ขึ้นมากับอันป้า
ก็ลุงจอย
ได้ร้อยสิบห้าศอก
อันปั่นในกองนั่นเลย
แม่น
อันก่อนล่าสุดชุดก่อนนั่นได้เจ็ดเจ็ดสิบสี่
ร้อยสิบห้ากับเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดร้อย
เป็นเป็นเป็ดเป็น
ร้อยร้อยแปดสิบเก้า
ร้อย ยังยังสอบหนึ่งฮอดร้อยเก้าสิบเนาะ
พี่น้องเลย ปกติได้สองร้อยปลายได้เนาะ
แม่นมันกับบ่ค่อยได้บ่เนาะว่าคือว่างามอยู่
อืม
กระเป๋านี่ก็พอ กินบัดปีพี่น้องเลยทั้งแจกทั้งแถม
ทับลูกชะ
อ่าลงมาพอดีดู
สิไปใช้นี่ป้าอยู่
ลงมาลงมาลงมา
ลงมาแล้ว
กินเบิดปีแล้ว
มาอยากลงมาดูมา
ทำสิกินติ
บัดหมู่มาเอาน้ำบัดหมู่ไข่กะ
มาพี่เตอ เออมาพี่เอา
มีอยู่บ่ป่ายมัน
พักในไปตู้ถามนะ บัดหมู่หมู่มาเอาน้ำกับมีปลายมันมาอันคืนอยู่บ่หรอวะซ้ำเก้าบ่หรอวะ
หมูมาเอาน้ำก็เป็นป้าเป็นลุงตัวเอง
ก็เลยบอกนั่นติ
บอกกล้าเอา บอกกล้าเอาดอกพี่น้องไงเป็นญาติตัวเองค่ะนะ กันเป็นคนอื่นกัน
มันคายกะคายยากบ่ผู้คาย
คนใครอะ
คายยาก <laughs> คายก็ได้
เดี๋ยว
อยากนอน
เออ
เอาห้องหลังให้ดู
อย่าเอายัง ใช่ โอ้
มายังน่ะ
เจ้าใหญ่เลยอยากนั่งรถเข็น
โอ้ ยมีงูแง้วไปจ้าค่ะ
เบิ่งให้แม่เบิ่งมีหนูจังนี่ บ่มีเดี๋ยวไปล้างไว้แล้วก็ใส่ถุงไว้เพิ่นพี่น้องเลยเอาไปให้น้อง
มาให้น้องเด้อ มาให้น้องเด้อ
เช้ามันมีหนูเว้ยหนูหนูหนู
เอาไว้ดูล่ะเอาไว้เอามาพี่ปะ
ไปไอ้ต้าจะกินน้ำเย็นเขาเอาน้ำเย็นให้ไอ้ต้าปะ
ไปเอามาพี่มาป้าปิดมา
เอายังให้ลุงจ้อยนะพังพังเอากระเล่มให้ลุงจ้อยเด้อ
กินเรากินบอกกันแล้วถามเราดูให้ไว
แม่เออ เอากระเล่มให้ลุงจ้อยเด้อต้ามาได้ไหมลูก ใช่ไปยังนะเพิ่นไปยังนะ
มาปิดบ่ ไปเอาน้ำเย็นบ่
ปิดคอยคอยสิปิดไว้ทางนี้เด้อเดี๋ยวออกไปทางนั้นโดย
มาไหม ปิดทางนั้นบ่ไปฉันเอาปิดไปฉัน
ให้ตาดำมันขึ้นไปทางนั้น
โดย
มามามาวันนี้มากินน้ำเย็นก่อนจังเมื่อ แลกกับข้าวไหม้เพิ่นเอามาให้เนาะโดยพี่น้องเอ้ย ทางป้าลุงเพิ่นก็แบ่งมาให้ทางแม่น้องเซอเนาะ โดยลูกเอาน้ำเย็นมาให้ลุงจ้อยกินแล้วแบกข้าวเมื่อยลูกละ อืม รถไถขี่ห่างได้ <laughs> เออเราอยากกินด้วยกันว่าเอาน้ำมาให้เรากินไหม ใช่ มามาพี่พี่น้องเอ้ยทางป้าใหญ่เขาก็มามายังเจ้า
สวัสดีมากินน้ำ
<laughs> มากินน้ำ มากินน้ำ
มากินน้ำงุ่นน้ำ มานี่นะ บ้านมากินนี่น้ำเด้อ
มาชงร้านบ่ อื
เสือเขียวแฮะ
มเสือไอตาได้มักมาไกลสุดไอตานะ
ก็มาใช้ได้ของม่วนะ
กินน้ำบ่
ฮะป้าได้ซื้อน้ำ เอาตุกมันหัว เอายังเอายังลุงจ้อย กินยังกินยัง กินแบบ่ดินถามลุงจ้อยดู นี่นี่เอานี่ให้ป้าเอานี่ให้ป้าให้ป้างาม เออป้าจะกินน้ำเย็น <laughs> แม่นบ่ถามนะเบิ่งดู เออลุงจอยอยากกินน้ำเย็นลุงจอยตายแล้วก็บ่มีแห้งเด้อ <laughs> แล้วก็บ่มีแห้งต้องลุงจอยนะอยากกินน้ำเย็นเพิ่นนะ
น้ำเย็นบ่ลูก ให้ป้าบ่ตัวนี้อืมขอบใจเด้อเด้อ
ไปถามลุงจอยลุงจอยกินยังเอาให้ยังเอายังให้ลุงจอยอ่ะ
ป้า
ฮะ
อืมน่ากลัวเจ้า
โอ้ <laughs> เอาน้ำเปล่าให้ป้าแล้วก็บ่มีแห้งเบรกกระสอบเข่าแล้ว โนตา ตาเอายังให้พ่อตามาเลือกดูลูก
นะน้ำเย็นไหนน้ำเย็นมาให้กินเลยเนาะตาเนาะ
ฟังอะไรสิถามแม่นไอเตอร์ไปใส่สบายดีป้าลุงเลย เออเออสบายดีแล้วเนาะเพิ่นให้ได้กินเนี่ยเพิ่นอยากนอน
ไหนอะนะ
เอาอยากนอน
กูนอนค่ะ
นอนในรถระวังเอาเข่ามาส่งให้กระดาษดิเพิ่นก็นอน เอายังให้ลุงจอยอ๋อเอาน้ำเปล่าให้เรา บ่เตี้ย
กินน้ำเปล่าแน่นอนนี่นะ
ป้าบ่เตี้ย
บอกให้ลุงจอยมาเลือกเอา
นอนนะให้นอนกับสองคนหนึ่งอย่างกันตะกี้น่ะ
<laughs> สีมันมืดเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าฝนหากระยุดตกแล้วมันสีครึมๆเนาะมื้อนี้เนาะตกแห้งได้พี่น้องเอ้ยเม็ดบักใหญ่
ท่านนะแม่
เมื่อกี้ว่าแม่เชื่อว่าให้เฮาถาม
บ่เอาอุ้ยยิ้มเจ็บแขวได้ดุ ลุงจอยเอาหยัง
ดีเธอหยาดปั่นน้ำสิ
เอาปอนเชอร์บ่คือเอาอันทิ้งแดงบ่
บ่
เอาให้ลุงจอย
บ่มาให้ลุง ให้ลุงเตี้ย
หืม
ไปไปให้เรา เอาเบิ่งให้ป้า
เอาน้ำปลาให้เราแล้วก็บ่กล้ากินน้ำหวานได้บัดนี้
<laughs> เอาให้ลุงจอยแล้วก็ให้ป้า
อืมให้ป้าถือ
อืมโดย
เข้าใจเด้อใช่ลูก
ขอบใจคือกันเด้อเจ้าเอาข้าวมาให้อรันนะขอบใจเด้ออา
แย่เจ้า
จ้า
ตา เอามาอีกเด้มึงเนี่ย
อ่าคนมาให้บาทนี่
โอ้ ย
<laughs> คุ้มบ่จ้ะ
คุ้มบ่กับข้าวชิบชอบไปดิ
บ่คุ้มบ่
ข้าวใหม่หอมหอมเลยพี่น้องเอ้ย
บ่อยากมาได้นะ
ไม่ได้เอานั่นนั่นเมจิกมาเขียนไว้เนาะ
สีได้บ่
ยัง
สีได้เช้าอีกค่อยนะ
อืม
มันสิงามเนาะ
มื้ออื่นเพิ่นแรกสิได้กิน
มันสิงามบ่ว่าเฮากลายไปหอม
สีมากกับหอมกุ้มๆอยู่
หอมเลยพี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว
ไปอยู่ในหันหอมหมูกุ้มแบบว่าคืออย่าคือข้าวเจ้าเนาะ
สีมาก็หอม แซ่บได้ลูกแซ่บได้
หอมไหม
อ้าวอะไรใครย่อย
เด็กบ่แม่
เจ้าตากฝนบ่เมื่อป้าแม่เห็นน้ำติ๊กตอก
บ่จ้ะ ติ๊กตอกกะฝนเช้าได้เฮาเมื่อจ้ะ
อืม แม่เห็นน้ำติ๊กตอกเจ้าแข่งฝนมาจาก
บ่ใช่หรอก แข่งฝนเช้าฝนตกกะย่านเนาะ
พวกมาญาติ ฝนตกหน่อยหนึงกะ
ย่านนะ
ป้าอุ้มอยู่
แม่นแม่น
ป้า
กะให้
ป้าเถอะ
อืมคันฟ้าดังแล้วก็จากย่านได้เพิ่นนะ ไอเตอร์บ่ได้มาบ่
ไอเตอร์บ่ได้มา
เตอร์ไปใช้น่ะ
อืมพี่น้องเอ้ย
เตอร์บ่มา
มีพอดีว่า เลยพอดีว่ามีแม่ใจดีเพิ่นนะฝากมาวันเกิดย้อนหลังไอเตอร์เลย
ไอเตอร์ดิ่นอยู่เพื่อนป้า บ่ได้ชวนเพิ่นมาเลย
อืมปกติสิบ่พลาดนะไอเตอร์นี่
บ่จัก
โดย
บ่จักได้เพิ่นดิ่นอยู่เพื่อนป้า
<laughs> อ่าบ่ตาเจ้าเอาข้าวมาให้อะไรจักชอบขอให้เจ้าร่ำรวยเด้อ
นี่
หาสอง
คือหน่อยแท้
เอ้ยได้ได้ตาอวยพรให้หน่อยกว่าอวยพรให้หน่อย
พ่อเพิ่น
เอาพ่อไหนอะไรเนี่ย
รอเตี้ย
หืมมาเตี้ยกินเบิดได้บ่
หืม
รอพ่อเพิ่นนะลืมดู
ให้เจ้าให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยนี่เพิ่นน่ะมีแต่ร่ำรวย
เรามึงดู เอาดูหาดู
สร้างให้ตาเลย
เอา
เลย
โดย
ปากเสด็จมาบ้านนู้น
โดย
แดงมันยืน
<laughs> ขอให้ซึกฟังอีกได้ให้มันนู้น
แต่แต่ผู้สิไปเอาเนาะ
แปลได้แปลเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปฝากแข็งแรงแข็งหมันยืน
ส่วนใดก็จะแปลไปทางดีๆในนั้นเนาะตาว่าเฮาบ่จัก
เอ้ ยเลย
อืมอ่ะ
หาสายเส้น แม่น้องเชอสีฝากทางแม่ไอเตอร์ไปให้ทางไอคอปเตอร์เพิ่นเลยเนาะเพราะว่าจังใดก็ต้องแม่ไอเตอร์ก็อ่ายังไอเตอร์ก็ต้องให้แม่ใช่อยู่แล้วเนาะให้แม่จับแม่บายอยู่แล้ว <laughs> ใช่ดิน
บ่ได้อันนั้นทำติ
นะให้ป้าเอาแก้ให้ป้าดูละ
บ่ได้ให้เจ้าของเพิ่นทำติ
โดยเจ้าของเพิ่นบ่มาแม่งเชื่อกะเฝ้าห้านมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดเนาะมีแต่ตะรำมาแหละหนีแม่ไป
หากก็สิได้เปิดห้านบ่
โดยหาสิได้เปิดห้านเบิดมื้อ
บ่ได้เปิดห้านนะบ่ได้ของห้านนะ
เป็นจังป้างอยู่พี่น้องเอ้ย
ขายดีได้บางเกี่ยวข่าวนี่เนาะ
ฮะ
บางที่ลูกค้าเขามาอย่างเดียว
ช่วงเกี่ยวข้าวช่วงรับหน้าเราขายดีพิษห้านเราขายดี
มองซ้ายมองขวาได้ลูกค้าเขามานะ
ปิดห้านอ่ะขายดี
แบบเฮ้ยมันขายยังวะนะ
จนเลิกกันจนนั่นเบิดดิลูกค้ากันเด้
ขอบใจป้าได้ดุ
เข้าใจไหม
ขอบใจป้าเด้อที่เอาข้าวใหม่มาให้น้องดินเด้อจ้ะ
เอ้า เอิกอยู่นั่นเป็นยัง
เลยค่ะ
คอยบอกอยู่ว่าป้าพุ่นแน่บ่ต้องเอามาเพราะว่าก่อนมันมีหม่องไหวแล้วยันหนูกิน
โอ้ยหนูแห้งหลายน้ำเพื่อนข่อยน่ะ
ดิเอามาลาบกินบ่ตะ
อันข้าวสารตู้นั่น เอาออกมาเบิ่งนั่นหนูกัดจะเบิด
เลยเลย
หนูช่างหลายให้แต่ว่า
โอ้ยเนาะ อาซาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวฝากให้น้องเตอร์เด้อคอยเอาเงินกีบให้เด้อเพิ่นทางแม่ใจดีพี่น้องเอ้ยทางฝั่งไทยเนี่ยเนาะ
อ่ะเนาะอ่ะ
อ่าเพิ่นชื่อว่าแม่นันสิริจันททวีเนาะโดยอ่าได้ฝาก ค่าขนมไอเตอร์เนาะเพราะว่าวันเกิดย้อนหลังเพิ่นว่าเฮ้อ เฮ้ออ่ะน้องเชออยากได้เด้
อ่าขอไว้ค่ะ
น้องเชอก็ได้เด้ดุเพิ่นให้น้องเชอนำ
ขอได้ไหม ปันได้ไหมขอได้ไหมลูก
เอาขอน้ำปาเตอร์ให้ปาเตอร์อ่ะ
ขอได้ไหม อ่าขอร้านได้สบายในคอย
โดยให้ปาเตอร์เด้อ
ใช้ลูกใช้
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยให้ปาเตอร์แล้วดุ
อ่าได้เงินหลายแท้อันนี้
เอาให้ปาเตอร์เอาเมื่อให้ไอเตอร์จ้ะ
อ่าขอบใจเด้ออ่าได้เงินหลายแท้นี่บ่ลูกบ่
โดย โดยทางแม่เพิ่นอ่าฝากมาให้เตอร์เป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาทเนาะเป็น
โดย
ย้อนหลังวันเกิดเพิ่นว่าโดย
อืมเนาะ
และแม่เชื่อก็ให้เจ้าเป็นเงินกีบ
โดยเนาะก็ขอขอบ
จำนวนหกแสน
ยันว่าเจ้า
ขอบใจแม่หลาย
พี่น้องเอ้ย
กล้าเขียนว่าเอาน้องไว้เด้อขอบใจเพิ่นนะลูกขอบใจเพิ่นนะจ้า
เด้อขอบคุญขอบคุณแม่หลายเนาะ
โดย
ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเนาะให้มันยืนไปทางใดกะ
จ้าเอาไว้
อันให้ตลอดปลอดภัยให้ร่ำให้รวยต่อไปภายหน้าเนาะที่ให้น้องเตอร์มาที่หักแพงลูกหลาน ลูกเต้าของแม่เตอร์เลยเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะ
เอ้ยนั่งนั่งลูก อันนั้นมั้งล่ะ
อาสาธุโดยทุอาเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันอาสาธุทุนมือนมือ
บ่ได้เห็นบ่ได้หันเจ้าของไปซ้ำเนาะ อ่ะทุอา
น้องมือลูก
ทุ
เอาพ่อนะลูกเอาพ่อไอ้เตอร์จ้า
อาให้อาป้าอวยพรเด้อให้ป้าอวยพรนะให้แล้วพี่น้องงอนแน
ไว้เด้อ งอกเลยเด้
่เพิ่นมานั่งนำบ่ทันเด้ ปาเตอร์จบก่อน จะไปใช่อ๋อไปหาลุงจอยพุ่นน่ะผู้เฮียเพื่อนไปนำแหละ
ไปได้ลุงจอย ไปเปิด เปิดสะชายไปเฮียสะชายไปทาง
ซ้ำสิกินได้ลุงจอยอ่ะสร้างได้พี่น้องเพิ่นอยากให้แม่เด้
บ่ได้ใจ
ใช่ป่ะไปใหายแล้วนะ
เพิ่นบ่ได้ใจเพิ่นน่ะอยากเอาแต่ใจแล้วนี่นะ
แล้วบ่ได้แล้วบ่ได้กินข้าวหัน เอาไปแล้วไปชื่อ
โอ้ยจางตาเลยปุ๊
เพิ่นอยากไปอยู่น้ำป้าได้ป้าเอาใจเพิ่นอยู่น้ำแม่ในแม่ขัดใจเพิ่นน่ะ บ่เชื่อ
ไปเอาไปให้ลูกจ้อจนเบิด
ไปโลดไปน้ำลุงจอยโลดนอนน้ำลุงจอยผู้เด้อกับปาเตอร์ผู้เด้อ
เอาบอกก็ได้แล้วเอาบอกก็ได้แล้วล่ะ
เมื่อคืนนี่นะเพิ่นก็ไปนอนน้ำปาเตอร์ผู้พี่น้องเอ้ยอันเพื่อแม่เพื่อแม่มาก็เลิกเติบเนาะ ก็ไปรับเอาเพิ่น
อ้ายไปหาดิอ้ายตื่นมากก็หาบ่เห็นน้อง
นอนพร้อมกันติ
นอนพร้อมกันตื่นมาน่ะบ่เห็น
นอนพร้อมกันเด้อ
มาได้เติบบ่
อ่า สี่ทุ่มแมงเซอร์มารับเพิ่นเมื่อคืนนี่
แต่ข่อยก็บ่ได้เบิ่งมุ้งเลยผมเจ้าขึ้นมาน่ะ
มันก็นอนนั่นน่ะ
สี่ทุ่ม
บ่ได้เบิ่งนาฬิกาเลย
มาแล้วก็อุ้มเพิ่นออกจากบ้านนอนน่ะมื้อตื่นเช้ามาไอเตอร์ก็ไม่ต้าหาน้องหาน้องเชอบ่เห็น
บ่เห็นเลย ตอนนอนตื่นมาบ่เห็นน้อง
โอ้ยเนาะ
ไอเตอร์หาแต่คืนนี้
มีแต่หลักมาเต้ดิมีแต่หลักมาเต้จ้ะ
โดย
หลักมาปะตลอดเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย สิเมื่อน้ำบ่หันสิเมื่อน้องจอยบ่ลูก
เดี๋ยวบอกให้มึงอ่ะสิละ
มาเรือแล้ว ขึ้นรถไป
มานะแม่ในกว่าจักบาทไว้ เออนั่งอยู่ซื่อนั่งอยู่
เอาไว้เป็นอะไรนี่นะ
ว่าเป็นเป็นพี่น้องเอ้ย
ว้าวเก่งขนาด
บ่เจ้าสิเมื่อนลุงจอยบ่คือสินั่งอยู่ซื่อๆเอ้าโอ้ย
โอ้โห
นั่งอยู่เห็นปะ
ตกรถเลยพี่น้องเอ้ย
เอายังลูกอ่ะเอายัง
เราจะนมไปหาน้องเธอดี
อ
เอ
เฮ้ย
อขนมืแม่น้องชลินอ้าว
ม เอาขนมแผ่น้องเชลิน
ไป
ดีแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ยแล้วเวียกแล้วงานเนี่ยเนาะบ่ได้หน้าเด้หน้ารำอยู่ตรงไห้ตรงหน้า
เออใครแน่แบบนี้ อะไรนะเราอยู่เพื่อนนี่แหละใครแน่เนาะมันอยู่ห่มอยู่
โดยแต่ทางแม่ตุ้ยนี่ยังเด้อพี่น้องนะแม่ตุ้ยนี่เพิ่นมีข้าวงานโดย
ได้ของงานเพิ่นบ่
เออ
ก็เริ่มสุกแล้วพอลงนิ้วว่ะ
ยังหายใหญ่เนาะนะว่าบอก
โดยสองให้ได้
ยังให้ส่งให้บ่
โดยสองให้ สองให้ใหญ่
ถามมาบุญสารวัตรอยู่ผมเพิ่นมาหาเอ้ยนิวเมื่อกี้นี่
ปกตินี่สองให้ใหญ่นั่นก็หกสิบสอบพูนละว่ะ
บ่ผลบ่ได้ห้ามบ่ว่าบ่เพิ่นน่ะปั่นหมดแล้วเพิ่นน่ะยังเหลือแต่ท่านได้เกี่ยว
อื ม
ใครแน่
แต่ใครเนาะเนาะ
แมน
เนาะอ่ะก็ยังดีอยู่
มันอยู่น้ำกลมมันอยู่
ดีเท่าตะปั้นไว้พี่น้องเอ้ยสั้นนะแม่นป๊าด
ตกแห้งเติบได้กินเองก็ได้
ทางที่ห้อนี่ก็รอดไป
แห้งเติบ ทางเฮานี่ก็รอดไปสั้นนะแม่น
เส้นละแม่เนาะ
อ่าเปียกอดยอดคือว่าได้คันเฮาเอามาขายเลยนี่เพิ่นก็บ่รับซื้ออีกได้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันตกเลยเนาะ
แห้งมันนี่น่ะเนาะ
แม่นว่าอยากได้นักเด้
ที่ห้อนี่เปียกเติบ
มันเปียกเพิ่นก็ว่ามันเปียกเพิ่น
อืมมื้ออื้อมื้อ เออว่าแล้วพอน้องเซอร์เพิ่นหากะสีมาสองศอบเนาะแต่ขาวคือกัน
สีเอาตกแล้วตกตกแล้ว
แม่นบ่ พอเห็นพอน้องเตอร์ว่าขาวได้อันยัง
หากนไปสีเช้านี่เจ้าของยังบ่ได้หอมอยู่หอมห้อยห้อยอยู่ยังบ่ได้มามื้ออื่นบ่ได้ไปก่อนสิชิมมึง
หอมไรดอกนี่เพิ่นว่า ข้าวหยังเกาะซื้อเพิ่น
เขาพันสิบเอ็ดเขาก็เป็นเขากลาง
ข้าวพันสิบเอ็ด โดยข้าวกลาง ถ้าข้าวโดนี่บ่อยากหอมปานใดเนาะต้องข้าวงั้นกับข้าวกลางๆพี่น้องเอ้ย
งานหลายก็
อืม
หอมหลายบ่
งานหลายยังหอมหลายเพิ่นว่า
โดย
แต่อันนี้มันบ่บ่แบบ
มันแบบว่าบ่ได้ใส่ของงานงาน
นี่เด้อน้ำแบ่งกันเด้อโอเคซะพี่น้องเอ้ยให้ป้าเพิ่นเมื่อป้าใหญ่ก็มาซื้อน้ำป้าเตอร์ก็มาส่งข้าวโดยขอบมกขอบใจทั้งป้าหลายๆเนาะที่มาแบ่งข้าวให้น้องเชอ
เออ
เฮ้ยจำสิกินพี่เนาะเชอเนาะ
ยังไว้ขายเขาห้านบ่ดิ
มีแต
ขายซื้อของเขาห้านบ่
่
เติมเข้าห้านบ่
โดย ขายแล้วก็ซื้อของเติมของห้านบัดนี้มันเปลี่ยนจังปังอยู่พี่น้องเอ้ย
ห้างบางติ
สั่นก็เมื่อใดพอน้องเชอเพิ่นไปเหนือก็ สีแบ่งพี่แบ่งน้องนํเนาะ เพราะว่าทางเหนือเพิ่นก็อยากกินข้าวไหม้อยากซิมข้าวไหม้คือกันได้
เออ
ปกติเฮาเอาไปนี่สิเป็นข้าวเก่าเนาะ ข้าวใหม่ก็หาก็สิเริ่มเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮาก็ยังบ่ได้เกี่ยวเนาะเฮาก็สิเริ่มเฮาก็ได้ยังบ่ได้ยินนั่นซ้ำน่ะ
ยังบ่ทันได้สีใช่
เนาะยังอากายังบ่ได้สีข่อยไปสีมื้อเช้านี่
ยัง
อ้าวตาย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 
ข่อยก็ เอานะแม่
โอ้ย ตกแล้วไปไปให้ลุงจอยเมื่อไปเชื่อเมื่อหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำตอนแรงตอนนี้ก็เป็นเวลา
มึงแน่เบรกรถแล้วก็แต่ย่านเชือกเชือกมึงไง
ห้าโมงแรงพี่น้องเอ้ย
บ่ซั่นแม่ยังบ่จะย่าน
โอ้ยเนาะ
เป็นเชือกขาวมัดเลย
ยังกล้าขี่น้ำอยู่
โดย อ่ะไปเมื่อไล่บ่ได้ไล่ได้
บอกอะไรดิ
<laughs> บอกได้นี่
บ่ได้ไล่ว่าดิ
ฝากเมื่อให้ไอเตอร์ในเด้อโดย
โดยโดยเนาะไม่ได้เห็นเจ้าของพระแชมเนาะก็อยากขอบคุณขอบคุณทางแม่น้องเชอน้ำเนาะค้าขายร่ำรวยเด้อมันนี้
โดยว่าสิ โดย สาธุ <laughs> เจ้าสิขายยัง
มันเงินอยู่ดีไม่แห้ง
หมดเลยที่แฟนนะติ
โดยต้องขอขอบคุญขอบคุณทางแม่นั่นสิริเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพื่อนพี่น้องเลยเพิ่นได้ฝากค่าขนมมาให้ไอเตอร์ย้อนหลังวันเกิดเพิ่นว่าเนาะโดย
โดย โดย
กะเมื่อวานก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางป้าทั้งสองคือกันเนาะไปแจกของ
โดยเอาบุญน้ำกันแหละเนาะ
โดยแจกของซอยแล้วก็ไปเอาบุญน้ำกันพี่น้องเมื่อย
โดย ได้บุญน้ำกัน
<laughs> เมื่อยเลยอันยังแบบ
เมื่อยก็ได้บุญเนาะ
โมเมนต์ว่าเฮ็ดบุญกันว่าว่าจมมาเมื่อยนะพี่น้องหมายความว่าเมื่อยแบบมันก็อิ่มบุญนั่นแหละเนาะอิ่มอกอิ่มใจนะโมเมนต์ว่ามาบ่นดอกเนาะแต่ว่าเฮายืนตลอดอะนะแบบว่าแข้งเฮาจนสะบั้นนะ
โดย แม่
<laughs> เพิ่นเอิ้นว่าหยังตะคริวกิน ก็เลยปล่อยน้องเซอร์มาก่อนกับป้าเมื่อวานนี่แมงเซอร์ก็ไปแจกของต่อกับบาวบุญสารวันกับ
บ่ได้ไปเลยเนาะบัตรโตนั่นน่ะแม่เตอร์กับ
บาวจัน
จะสิเป็น
ป้าบ่ได้ไป
โดย
จังไดเนาะจะสิเป็นจังไดเนาะไปเลย
อ่าหมู่บ้านเพิ่นจากน้อยกลัวทางเข้าไปแรกๆโดยหมู่บ้าน
บ่ ไกลเติบบ่อันบ่ไปทางไหน
โอ้ยเขาพอเจ้าเมาเติบอยู่
อืมไปทางไหนก็เมารถพี่น้องเอ้ย
<laughs> เมารถพี่น้องเลยโอ้ยวัดสภาพ
โดย ไปไกลบ่ได้นะหมู่
<laughs> โอ้ยหมู่บ้านนี่ อ่าให้พี่น้องเบิ่งอยู่เจ้าไปญาติของแจกบ่ <laughs> เป็นอะไร
โอ้ยจักสิว่าได้ไดจักไปนั่งฉันจะบ่ชวนหัวเมื่อ
ขาแม่เตอร์พี่น้องเลย ว้า ขาเขียวช้ำก็ปั้นนี่จักเพิ่นไปเฮ็ดไปสั่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขออนุญาตเปิดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
เลยเลยอ่ะ อ้าวผู้น่าพี่น้องเลย
จักมันเป็นหยังบ่ชอบหัวเมื่อมาตอนแรกข่อยว่าเอ้าแข้งคือฉีบเจ็บข่อยว่าเปิดมันว่าโอ้ยน่ะ
แบบว่าเขียวอันดำแห้งอะนะ
จักสิแม่นไปถึกหยัง
อืมเพิ่นบ่รู้ตัวพี่น้องว่าเพิ่นไปถึกหยัง
บ่แม่นญาติของแจกก็คือบ่ได้ญาติ
ญาติก็
ข่อยว่า
นำหมู่เนาะ
ยังญาติเขาแจกเขา
ข่อยยังบ่ได้ญาติหยังเลยข่อยยังนั่งอยู่ห้องเก่าอยู่เนี่ย
อันนั้นนะ บ่ทันเขา
ข่อยว่าเจ้า
จน
ญาติเขา
ญาติของ
ได้แพ้
เคอะออก
แจกแล้ว
บ้าน
ไปหั่นแหละ
หมู่จักข่อยว่า
ญาติเขาเคอะออกไปแล้วยังบ่ช่วยเมื่อตอนนั้นเด้
ดิจักสิแม่นถึกหยัง
ฉันก็บ่ได้แม่นไปแย่งของแจกนะหมู่ก็ย่านหมู่แย่งของแจกแล้วเขาถีบเจ้าออกไป
ยังบ่ช่วยเมื่อตอนเจ็บตอนนั้นเนาะ
จักสิแม่นถึกหยังพี่น้องเอ้ยบ่ชอบหัวเมื่อเนาะ
บ่เจ้ารู้เมื่อ บ่รู้ตัวพี่น้องเอ้ย
มาแล้วจังว่าคือว่าจีๆเจ็บว่ะ
มาฮอดเฮือนบัดว่าสีเครื่องติ
จนเน่าเบิด
เรียบร้อยเนาะโอ้ยบ่ฮู้โตมาฮอดเฮือนจังว่าสีช้ำๆเน่าๆว่ะ <laughs> สีเขียวๆเดยป้าป้าจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีทางป้าเพิ่นมา
จนจ้า จนเขียวเบิด โดย
อ่าแบ่งข้าวให้แมงเซอร์อีกแล้วเนาะเมื่อวานก็แบ่งมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แบ่งมาให้อีกแล้วเฮ็ดน้องลูกไปไปมาเด้อป้าสิเมื่อแล้ว
ใช่ลูก ได้ลูกมานะ โดยโดยไปเลยเด้อสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
โดยอ่าฝากพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ไปแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะไปเด้อน้องเซอร์เด้
ยันยันบ่ไปดอกเขาว่ายันเมื่อต่อได้นี่
อย่านจากเมื่อน้ำอยู่พี่น้องเลยโอ้ยมาแล้วก็เมื่อแม่อุ่นมาแต่ไสนะ
ตกเลยลูก
ประธานเอาไม่บ่อ๋อไม่ยาเมื่อบ่บ่บ่แม่นเนาะบ่หยอกเนาะ
โอ้ย
บ่แม่น <laughs>
ลูกชายได้กับอะไรเมียน่ะดิ
เลยลูกชายอะไรเมียอะไรพ่อหยอกนะพิษเด้อ ไปจ้าพี่น้องเลยเนาะไปแล้วสบายดีเด้อบ๊ายบายนะ
โดยสบายดีบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายเด้อ
ยกมือเบิ่มงาม
เด้อหนุ่มมือบักงามบัดเพิ่นอยากเฮ็ด <laughs> บัดเพิ่นปิดชีวิตแล้วก็ว้ายแล้ว